นกเขาครู ตัวคู่ดีเนาะ
ตัวแม่ได้ตัวนี้
ตัวนี้ตัวแม่ครับ
ตัวนี้ตัวบ่คู่นี่ สังเกตอะไรเวลาเขาคู่มันสิใหญ่ค้นใหญ่
นกเขาครูครับผม ตัวแม่กับตัวผู้ โอเค